มาเที่ยวคูคูคนเดียวครับ นั่งเอาบรรยากาศผู้เดียวครับ ริมเล่ครับ ฝั่งอ่าวไทย มองไปก็เห็นเกาะสมุยครับ เกาะสมุยฝั่งนู้นครับ ครับเกาะสมุยเห็นแต่เห็นแต่เรือเฟอร์รี่วิ่ง รับรถออกไปนะ ท่าเรืออยู่นู้นครับ บรรยากาศดีครับ เอาบรรยากาศร่มๆเย็นๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ ฝั่งทางนี้เป็นสุราษฎร์ครับ อันนั้นเกาะตะปูครับ ครับ อ่าวไทย เอาบรรยากาศคู่ๆมาให้พี่น้องเมืองครับ กับทะเลปักใต้ มาเที่ยวคนเดียว กับอีสาวนี้ <laughs> ว่าไงคนสวย โอ้หิวนอนพี่น้องเลย นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศบอกพี่น้อง มองเห็นเรือเฟอร์รี่ไหม เรือเฟอร์รี่ อันนั้นเรือนั้นไปเที่ยวเกาะเกาะตะปู ครับ โอเคเนาะ บรรยากาศคู่มาฝากครับ นะครับบรรยากาศชิวๆตอนเย็นฮะ ชิวๆยามเย็นครับ เห็นไหมครับ โห อันนี้เป็นพื้นอันนี้ริมทะเลฮะ นี่เที่ยวทะเลคนเดียวครับบรรยากาศยามเย็นสดชื่น สวยงามบ่ครับ ถนนสะพานข้ามครับ สะพานข้าม สวยปะ สะพานข้ามไปอีกเกาะหนึ่งเกาะนี้ฮะ นั่น ข้างหน้าเตียนนั่นคือเกาะสมุยนะครับ รับลมเย็นๆยาม เย็นครับ น้ำกำลังขึ้นนะ น้ำกำลังขึ้นมา อันนู้น เรือเฟอร์รี่นะครับผม ผมมีเกาะหนึ่งผมครับพูนไกลๆผมครับ โอ้ว่าเกาะอิหยัง แต่ไกลแหละนั่นเกาะข้างหน้านั่นคือเกาะตะปู แม่นบ่น่าจะแม่นน่ะอีกเกาะที่เห็นเงาๆนั่นคือเกาะสมุยครับ กว้างใหญ่มหาศาลมาก ตรงนี้คือเป็น สะพานข้ามมาศาลเจ้า สุดยอดความสวยงาม เห็นไหมครับพี่น้อง ยามแลง เห็นแต่ไฟสีเรือพุ่นเห็นบ่ น้ำขึ้นมาฮอดพี้แล้ว บนสะพานพุ่นก็เริ่มงามแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามบ่พี่น้อง นี่แหละพอถึงเวลามืดมา ยังก็มองบ่เห็นแล้วเห็นแต่สะพานไฟสะพานฝั่งทางพุ่นครับผม เห็นแต่ไฟสะพานฝั่งทางพุ่นครับ น้ำทะเลก็เริ่มขึ้นแล้วครับฝั่งทางนี้ โอ้ยเสียงได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลซัด ชื่อซาชื่อซาชื่อซาอยู่ครับ บรรยากาศดีครับ แน่นอนเลยดี สุดยอดเลยครับพี่น้องทริปนี้ ถือว่าเป็นทริปที่ หนีเที่ยวคนเดียวครับ ครับเก็บบรรยากาศไว้ให้มึง ครับ โอเคนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อช่องธวัชชัย ณ หนองแวงครับ เห็นไหมครับ ไฟเรือ มองเมงมองเมงอยู่